ก็เลยไปทำงานที่ร้านอาหารไทย
ได้เงินเก็บด้วย
ใช่ได้เงินเก็บด้วยทั้งเรียนได้เก็บไม่เก็บครับ
เก็บไหม ไม่ <laughs> ลองเล่าทริคในการหางานให้ฟังหน่อยได้ไหม
พวก CV อะไรพวกเนี้ยมันก็สำคัญ มันจะมีlayout ของเขาเองที่อังกฤษอะไรเงี้ย
ครับ
มันจะไม่เหมือนที่ไทยเลย
ถ้าสำหรับคนที่มีครอบครัวนะคะ ภรรยาเรียนใช่ไหมคะ
ครับ
คุณสามีสามารถติดตามมาได้ แล้วก็ทำงานได้ full time
สวัสดีครับ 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 สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับผม และนี่ก็คือ UKUnistory by siuk นะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับเก้าจิรายุนะครับ ตอนนี้เนี่ยที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือชายหาดทางตอนใต้นะครับของประเทศอังกฤษนะครับ ก็มีชื่อเมืองว่า Bournemouth นะครับผมก็โหบรรยากาศดีมากเลยอ่ะคือแบบ ชิลมากแล้วก็หาดทรายสวยมากๆนะครับ รู้สึกว่าเขาจะติดเป็นอันดับต้นๆของเมืองที่คนอยากมาอยู่นะครับ เป็นเมืองที่น่าอยู่ที่สุดใน UK เลยนะครับผมคือที่นี่เนี่ยก็คือเขาจะมีทั้งนักท่องเที่ยวนะ แล้วก็มีทั้งคนอังกฤษเองเนี่ยแหละ ก็เหมือนเป็นเขาเป็นเรียกว่าเป็นที่โปรดปรานนะครับของการทั้งมาพักผ่อนนะครับแล้วก็มาศึกษาด้วยเพราะว่ามหาวิทยาลัยที่นี่เนี่ยก็เจ๋งมากๆคุณภาพคับแก้วนะครับแล้วก็ที่ทะเลเนี่ยก็คือเขาก็จะมีกิจกรรมทางน้ำด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นการเซิร์ฟนะครับผมหรือว่า zipline นะครับก็จะมี zipline ให้เล่นด้วยนะครับผมเมื่อกี้ก็เห็นมีคนเล่นอยู่นะครับแล้วสำหรับการมาที่ Bournemouth ในครั้งนี้นะครับผมเราก็จะพาไปดูที่ Bournemouth University นะครับผมจะเจ๋งแค่ไหนนะครับผมจะน่าเรียนแค่ไหน เดี๋ยวตามกันไปเลยครับผมตามผมมา ไม่ใช่ทางนี้นะฮะผมต้องเดินไปนะฮะมุดดินไปไม่ได้นะครับผม ผิดทางครับผมเดินลงทะเลเลยฮะ ครับ Hello everyone, welcome to Bournemouth University นะครับผมนี่สำเนียงให้ถูกต้องด้วยนะครับ Bournemouth นะครับผมไม่ใช่ Bournemouth นะฮะไม่ใช่ Bournemouth ไม่ใช่นะครับ Bournemouth นะครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่ campus ที่มีชื่อว่า Lansdowne Campus นะครับผมที่นี่นี่ก็คือสวยงามมากๆนะครับตึกแล้วก็จะบอกว่าอยู่ไม่ไกลจากทะเลที่เราชายหาดที่เราเพิ่งไปมาเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับผมก็สำหรับUniversity นี้นะครับผมก็ผมว่าดีมากๆ เพราะว่า 1 เลยคือ requirement ไม่สูงนะครับผมแล้วก็ 2 เลยก็คือค่าเทอมไม่แพงนะ3ก็คือสามารถ waive IELTS ได้นะครับก็คือถ้าสมมุติว่าเป็นสายอินเตอร์เรียนอินเตอร์มาก่อนเนี่ยก็สามารถเอาคะแนนมายื่นได้เลยนะครับไม่ต้องไปสอบ IELTS แล้วก็ มีทั้งคอร์ส January นะครับมกราแล้วก็มีทั้งคอร์ส September ก็คือกันยาด้วยนะครับผมก็คือจะช่วงเวลาไหนก็เรียนได้นะครับสำหรับมหาวิทยาลัยนี้นะครับก็เป็นถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยรุ่นใหม่แล้วก็ทันสมัยมากๆนะครับติดหนึ่งใน 70 มหาวิทยาลัยรุ่นใหม่นะครับของโลกปีล่าสุดนะครับ 2022 ด้วยสำหรับที่นี่นะครับเขาก็จะเปิดสอนในหลักสูตรของBusiness นะครับ MBA มี Health and Social Science นะครับแล้วก็ Law ครับซึ่งได้รับการรับรองจากกตด้วยนะครับผมเจ๋งมากๆสำหรับมหาวิทยาลัย Bournemouth นะครับจริงๆแล้วเขามี campus ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆนะครับในเรื่องของTourism Hospitality and Events นะครับผมซึ่งได้รับการยอมรับจาก The United Nations World Tourism Organization นะครับซึ่งเป็นองค์กรการท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับโลกเลยนะครับผมน่าสนใจมากๆสำหรับน้องๆที่สนใจนะครับในสายการเรียนแบบนี้นะครับผมซึ่งที่นี่เขา Bournemouth เขาจะมี connection ค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดว่าเรามาเรียนที่นี่เนี่ยโอ้โหมีโอกาสที่จะได้รับงานต่อที่ดีโอกาสที่ดีต่อๆไปเนี่ยมากๆเลยนะครับผม นี่ตอนนี้เราก็อยู่ภายใน building ของเขาแล้วนะครับผมก็โอ้โหต้องบอกเลยว่าดูทันสมัยดู modern มากๆนะครับผมนี่ก็จะมีห้องสมุดแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทางด้านนู้นเนี่ยก็จะมีเป็นเหมือนเป็นห้องบรรยาย แล้วก็เป็นห้องประชุมต่างๆนะครับก็คือโอ้มี space กว้างขวางนะครับให้นักศึกษาเนี่ยทำทั้งกิจกรรม แล้วก็ทั้งสามารถที่จะมานั่งศึกษาทั้งนั่ง แลกเปลี่ยนความรู้กันก็ได้ ทั้งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับผมแล้วก็สะดวกสบายกับนิสิตด้วยนะครับผมตึกนี้นี่คือเขาจริงๆเนี่ยลงทุนไปถึง 42 ล้านปอนด์นะครับผมแล้วก็เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อปี 2020 นี่เองนะครับ โอ้โหก็ ผมชอบมากเลยนะ มันดูสวยมากเลยอะ จุดเด่นของ campus นี้นะครับก็คือเขามีชมรมให้เลือกเข้าถึง 120 กว่าชมรมเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็มี society ให้นักศึกษาเนี่ยได้มาพูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนกับเพื่อนต่างคณะนะครับได้ทำกิจกรรมร่วมกัน ก็เจ๋งมากๆเลยนะครับแล้วเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมที่ campus แลนส์ดาวแห่งนี้นะครับผมเขายังมีโปรแกรมที่ให้นักศึกษาเนี่ยไปฝึกงานนะครับกับบริษัทดังๆ ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Rolls Royce นะครับผม JP Morgan KPMG นะครับโหดังๆ ทั้งนั้นเลยอ่ะเดี๋ยว คิดว่าน้องที่เรานัดไว้นะครับผมเขาน่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับผมเดี๋ยวไปเจอเขาเลยดีกว่าครับ เจอแล้วนะครับผมน้องเขาอยู่ที่นี่นี่เองแหม เราให้แบบไปรอข้างในแบบ เขาไม่ยอมรอนะเขาต้องเดินออกมาชมวิวข้างนอกนะ คนนี้เขามีสไตล์จริงๆนะครับ สวัสดีน้องนัทนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ทักทาย ทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ชมอยู่หน่อยเร็ว
ผมนัทนะครับผมเรียนปริญญาโทที่นี่นะครับคณะ digital marketing ครับผม
ทำไมถึงมาเลือกเรียนที่ Bournemouth นี้
จริงๆด้วยความที่เรื่องเรียนต่อใช่ไหมครับก็แบบผมว่ามันไม่ใช่แค่มาเรียนต่อเหมือนเราก็ต้องมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ด้วย
ครับ อืม
ด้วยความที่ผมเหมือนชอบทะเลอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วตัว Bournemouth เองก็คือเป็นเมืองที่ติดทะเลบวกกับเป็นเมืองที่ค่อนข้างแบบมีความเงียบสงบอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่า
อืม
เราเลือกมาเรียนที่นี่ดีกว่าบวกกับว่ามหาลัยที่นี่ค่อนข้างแบบว่ามีชื่อเสียงแล้วก็มีคุณภาพนะครับก็เลยคิดว่าเรียนที่นี่น่าจะตอบโจทย์เรามากที่สุดเพราะว่ามันน่าจะเหมาะกับการใช้ชีวิตของเราด้วย
อืม ถามนิดนึงคือปกติน้องๆคนไทยที่เขาแบบจะมาเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยเขาจะกลัวเรื่องการแบบ
ครับผม
homesick อะไรอย่างเงี้ยเรามีบ้างไหม
อืม ส่วนตัวผมว่า homesick เนี่ยผมไม่เป็นนะเพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์ไปเรียนม.6
อืม
ที่นิวซีแลนด์มาแล้วด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็เลยเราค่อนข้างที่จะชินกับความรู้สึกแบบนี้อยู่แล้วประกอบกับว่าเรียนปริญญาโทเนี่ยมันก็แค่1ปีครึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากใช้ชีวิตช่วง1ปีครึ่งที่เนี่ยให้แบบเต็มที่ที่สุดอะไรเงี้ยครับก็อาจจะไม่มี
อ่า ครับ อืม ใช่ อา
homesick แล้วก็ คนที่นี่เขาค่อนข้างดีครับก็ไม่อยากให้คนที่อยากจะมาเรียนต่อเนี่ยไม่อยากให้กังวลเรื่อง homesick เพราะว่า
ครับ
คนที่นี่เขาค่อนข้าง friendly แล้วก็เขาพร้อมที่จะ support เราตลอดอยู่แล้ว
อืมอยากถามเรื่องของแบบไทย community ที่เนี่ยเขาเป็นยังไงอะเล่าให้ฟังหน่อยสิ
สังคมคนไทยนี่ค่อนข้างโอเคแล้วเพราะว่าช่วงแรกที่ผมมาเนี่ยผมก็มาคนเดียวเลยใช่ไหมครับแล้วก็ได้
อืม
ไทย community เนี่ยค่อนข้างที่เขาอยู่มาก่อนแล้วเขาก็เหมือนจะแนะนำเราว่าแบบเออเราควรจะทำอะไรมีกิจกรรมอะไรน่าทำบ้างซึ่งเรื่องเรียนเนี่ยเราก็สามารถปรึกษาได้เพราะว่าไทย community ที่นี่ค่อนข้างจะเหนียวแน่นประกอบกับเราก็มี Thai Night ทุกปีด้วย
อืม
ใช่ก็เหมือนคนไทยที่นี่เขาค่อนข้างที่จะ support เราเต็มที่อยู่แล้วครับผม
ถามเรื่อง พาร์ตไทม์นิดหนึ่ง
ครับ
นัดทำพาร์ตไทม์ด้วยหรือเปล่าที่นี่
เออทำครับด้วยความที่เรามาเรียนปริญญาโทใช่ไหมแต่ว่าเหมือนเวลาเรียนอะอาจจะไม่ได้แน่นเหมือนตอนปริญญาตรีใช่ไหมครับเราก็ค่อนข้างจะว่างเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากใช้เวลาที่เราว่างเนี่ยไป
ครับ อืม อา
ทำงานหาเงินดีกว่าก็เลยไปทำงานที่ร้านอาหารไทยอะไรเงี้ยครับเป็นเสิร์ฟอาหารอะไรเงี้ยใช่ครับผม
อ๋อก็เป็นเสิร์ฟ
ใช่ๆไม่เหนื่อยผมว่าสนุกใช่ครับผมใช่
เหนื่อยไหม ก็โอเคครับมันก็ยังมีเวลาทำอย่างอื่นอีกตั้งเยอะตั้งแยะ
ๆใช่ครับผมเราได้ใช้ภาษาด้วยอะไรเงี้ย
ใช่เออได้เงินเก็บด้วย
ใช่ได้เงินเก็บด้วยทั้งเรียนได้เก็บไม่เก็บ
เก็บไหม ไม่เก็บ <laughs> ก็โอเควันนี้ก็ขอบคุณนัทมากนะครับผม
ได้ครับ
ที่มาคุยกันแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์นะครับผมน่ารักมากๆน้องนัทนะครับผม
ขอบคุณครับ
ถ้าใครสนใจนะครับผมทั้งสนใจใน campus ที่ Bournemouth นี้ด้วยนะครับสำหรับแลนส์ดาวนะครับก็ติดต่อได้หรือว่าถ้าสนใจในตัวน้องนัทนะครับผมก็ติดต่อได้นะโสดฮะ
ได้ครับ
<laughs> เยี่ยมมากน้อง
<laughs> ขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราไปที่ทาวบอร์ดกันต่อนะครับเป็นอีก campus หนึ่งนะครับที่ก็ดังในเรื่องของสาย Hospitality นะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันต่อครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ในส่วนของหอพักนักเรียนนะครับผมก็เข้ามาก็จะเป็นเหมือน Common Room นะครับเป็นห้องที่เอาไว้สังสรรค์กันนะครับเป็นพื้นที่ส่วนกลางที่ทุกคนมาชิลกันได้มาพบปะกันได้แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำด้วยนะก็มีที่นั่งต่างๆมีโต๊ะปิงปองนะครับผมมีโต๊ะพูลนะครับสามารถมาเล่นกันได้แล้วก็นี่ตรงนี้คือเป็นบอร์ดที่เป็นอีเวนต์ต่างๆนะครับเขาจะประกาศเอาไว้ขึ้นอยู่กับว่า week นั้นเป็นกิจกรรมอะไรหรือว่าเป็นเดือนนั้นมีอะไรให้ทำบ้างเนี่ยครับสามารถมาดูตรงนี้ได้เลยนะครับก็ไม่เคยว่างเลยถ้าเป็นสายกิจกรรมก็มีอะไรให้ทำตลอดนะครับแล้วก็จะมีครัวเล็กๆนะครับให้ทำขนมทำของกินเล่นกันได้นะครับแล้วก็มีวิดีโอเกมด้วยมีทั้งส่วนของซักอบรีดนะครับก็หอพักนิสิตที่นี่ก็โอ้สะดวกสบายมากๆนะครับมีให้ทำทุกอย่างเลยมีครบทุกอย่างเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน Talbot Campus แล้วนะครับผมก็เป็นตึกของเขาเลยนะครับผมอย่างที่เกริ่นไว้ตอนแรกนะ Hospitality ของที่นี่ดังมากนะครับ ติด top 10 ของโลกเลยนะ โดยการจัดอันดับของ QS นะครับ แล้วก็ใน UK เนี่ยก็เป็นโอ้โหลำดับต้นๆ ที่นี่เนี่ยโอ้โหภายในตึกอย่างที่ทุกคนเห็นเลยคือตึกเขาสวยมาก modern มากนะ สิ่งอำนวยความสะดวกนี่คือแบบครบครัน Facility ครบมากนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นห้องสมุด Student Center คาเฟ่ที่สำคัญเนี่ยก็คือมี Medical Center ด้วยนะครับผม ฟังแล้วเป็นไง น่าสนใจนะ ดูตึกดิโหน่ามาเรียนมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเรานัดกับ พี่คนหนึ่งไว้นะครับผม อันนี้เป็นพี่นะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เขากัน เขาเรียนจบจากที่นี่ เท่านั้นยังไม่พอเขาทำงานแล้วด้วย ตอนนี้ได้งานแล้วด้วย เดี๋ยวไปคุยกับเขากันนะครับผม สวัสดีครับพี่นุกนะครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อนุกนะคะ ชื่อจริงชื่อชุติธรประภานนท์นะคะ ก็เรียนที่นี่เป็นสาขา Master of Science International of Hospitality and Tourism Management ก็คือนุกจบเมื่อประมาณปีที่แล้วประมาณพฤศจิกานะคะ แล้วก็ตอนนี้ทำงานเป็น Associate Market Manager ที่ Expedia Group
ลองเล่า trick ในการหางานให้ฟังหน่อยได้ไหม
การที่จะทำงานที่อังกฤษได้มันก็ต้องมีแบบเราต้องเรียนรู้ culture เขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นแบบมันไม่ได้ว่าแบบ
ครับ
ยากขนาดนั้นแต่มันก็ไม่ได้ง่ายถ้าสมมติว่าอย่างหนูก็จะเริ่มจากการแบบทำอะไรเล็กๆก่อน
อืม ครับ
ก็คือเช่นแบบว่าอะไปหาแบบอาจจะทำแค่ hotel แบบทำอาชีพที่มัน turnover เยอะๆใช่ทำ reception ทำอะไรที่แบบตำแหน่ง
Reception อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
entry level นิดนึงอะไรเงี้ยที่แบบมันรับง่ายหน่อย
ครับ ครับ
แล้วพอเราเริ่มทำงานพวกนั้นอะมันพอเราเริ่มใช้ skill ได้ใช้ skill ต้องคุยกับคนอะไรอะค่ะมันก็จะทำให้งานต่อไปของเรามันง่ายขึ้น
ครับ อืม
ในการที่จะหางานอะไรเงี้ย
ครับ
บวกกับประสบการณ์ด้วยพวก CV อะไรพวกเนี้ยมันก็สำคัญเหมือนกัน CV หรือว่า resume มันก็จะเป็นเหมือนแบบ
อ๋อเรซูเม่นั่นแหละใช่ไหม
อ่าใช่ๆแต่ที่นี่เขาจะเรียกว่า
อ่าเขาเรียก
CV อะไรประมาณนี้ซึ่งมันจะมีlayout
CV อ่าครับ
ของเขาเองที่อังกฤษอะไรเงี้ยมันจะไม่เหมือนที่ไทยเลยมันจะไม่มีแบบรูป
ครับ เหรอ
เขาจะไม่เอารูปเราเลยเขาจะเอาแค่ประสบการณ์เราจบแค่นั้นสิ่งที่เขาอยากรู้อะไรเงี้ยค่ะเราก็คือต้องไปดูแบบดีๆว่าเขาทำเป็น
อ๋อ อ๋อ
layout ยังไงมันจะมี guideline อยู่
ครับ ทาง Bournemouth เนี่ยเขามีเรื่องของ Career Hub ใช่ไหมที่แบบว่า
ใช่ค่ะ
เขาได้ช่วยในการหางานตรงนี้ของเรายังไงบ้างอะครับ
นึกว่าช่วยนะคืออันนี้ส่วนตัวก็คือจะเล่าให้ฟังว่าคือของมหาลัยมันจะมีตัว placement
ครับ
ซึ่ง placement ก็คือสมมติว่าถ้าหนูทำงานปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกปีหนึ่งก็คือทำเป็น
ครับ
placement ซึ่งก็คือใช้ชื่อมหาลัยในการทำงานอันเนี้ยหนูว่ามันเหมาะสำหรับคนที่แบบว่า ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนแล้วก็มหาลัยตอนนี้ก็จะช่วยแต่คือเราต้องหางานเองนะ
อืม ครับ
แต่ว่าคือมหาลัยมันเราใช้ชื่อมหาลัยในการช่วยหางานประมาณนั้นซึ่ง
อืม
Career Hub อะมันจะช่วยในการที่แบบโอเคมันจะมีportal ตัวหนึ่งที่เราสามารถ search job ได้
อืม
ก็คือเป็นพวกแบบ partner กับมหาลัยที่แบบเราสามารถที่จะเข้าไปแล้วก็ลองไปเลือกงาน
ครับ
apply ดูมันก็จะทำให้นึกว่ามันทำให้มีสิทธิ์แบบ
อืม
ได้งานง่ายขึ้น อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีเรื่อง CV guideline คืออย่างที่เมื่อกี้พูดไปเรื่อง
ครับ
CV อย่างเงี้ย
ครับ
ก็จะทำให้แบบเราเข้าไปดู guideline ได้ แล้วก็มันจะมีเหมือนระบบอะที่เอาไว้แบบดูว่า
ครับ
CV เราดีหรือยัง
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
คือเราใส่เข้าไป
ใช่เรา insert เข้าไปเราเหมือน attach เข้าไปใช่ปะมันจะบอกคะแนนมาเลยว่า CV เราได้กี่เปอร์เซ็นต์
จากเป็น AI คำนวณหรือว่าเป็นคนดูให้ครับเนี่ย
อืมมันเป็นอัลกอริทึมของ system
อ๋อเหรอ
ใช
โอ้้อันนี้ไฮเทคนะไม่เคยเห็นเลย
อันนี้ไฮเทคอันนี้ไฮเทคมันก็ work นะหนูว่ามันดีแบบเราจะได้รู้ด้วยว่าเออเราตอบต้องผิดพลาดอะไรคือมันจะมีคอมเมนต์บอกว่าเราต้องไปแก้อะไร
ครับ ครับ
ก็มี career hub ที่อยู่ข้างล่างที่เป็น
ครับ
facility ของมหาลัยเราก็คือสามารถไปปรึกษาเรื่องแบบเกี่ยวกับงานหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับวีซ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะอย่างของหนูก็จะเป็นวีซ่าตัว
อืม อืม
graduate scheme
ครับ
ที่อยู่ได้อีก2ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากจะทราบนิดนึงว่ากว่าที่จะสมัครเนี่ย มันใช้เวลานานไหม
คือจริงๆขึ้นอยู่กับบริษัทอย่าง Expedia อย่างเงี้ยนานมากเพราะว่าหนึ่งเป็นบริษัท
ครับ
tech เป็นบริษัทที่ใหญ่แล้วเขาก็แบบอาจจะแบบ
ครับ
เลือกคนค่อนข้างเยอะอย่างแบบถ้าสมมติหนูทำโรงแรมแบบตอนที่ไปสมัครโรงแรมเนี่ยค่ะอาจจะแบบครั้งเดียวสัมภาษณ์ครั้งเดียว
อืม ครับ ครับ
จบมาทำงานได้เลยอีกอาทิตย์หนึ่งอะไร
อืม อืมสังคมแบบที่ทำงานก็ดีใช่ไหมครับ
สังคมดีคือหนูรู้สึกว่า culture คนที่เนี่ยเขาไม่ได้ซีเรียสมากแล้วเขาก็ค่อนข้างชิลหนูคิดว่ามันอาจจะแล้วแต่ culture นะในการทำงาน
ครับ ครับ แล้วแต่บริษัท
บริษัทแต่ว่าหนูรู้สึกว่าที่เนี่ยแบบดีมากมันอาจจะเป็นเพราะเป็นบริษัท
ครับ
tech หนูว่าคนมัน open mind
ครับ
แล้วก็เวลาที่เราเข้าไปหาเขาทุกคนพร้อมช่วยเหลือเราหมดเลยแบบ
ก็ประมาณนี้นะครับประสบการณ์จากพี่นุกนะครับผมก็โหน่ารักมากๆมาแชร์ให้เราตั้งเยอะนะครับผมก็ถ้าใครสนใจนะครับอยากที่จะมาเรียนที่นี่นะครับผมที่ทาวบอทนะครับผมแล้วก็
ค่ะ
ได้ทำงานต่อมีโอกาสทำงานต่อนี้ก็ดูพี่นุกเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับผมก็โห
<chuckles> ค่ะ
happy มากๆหน้าตาแจ่มใสนะครับดูมีความสุขมากเลยนะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณพี่นุกมากนะครับผมวันนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยว
<chuckles> ค่ะขอบคุณนะคะ
ยังมีนักศึกษาอีกท่านหนึ่งนะครับที่ตอนนี้ก็ยังศึกษาอยู่ในระดับปริญญาโทนะครับผม เดี๋ยวจะไปพบกับพี่เขานะครับผมก็เป็นโห สาวรุ่นใหญ่นะสาวรุ่นใหญ่สวยด้วยนะเดี๋ยวเราไปเจอเขานะครับผมพี่เคสนะครับนัดกันไว้แล้วในเมืองนะครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับผมวันนี้ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่นุกก่อนเลยครับขอบคุณครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่จุดนัดพบนะครับที่นัดกับพี่เคสเอาไว้นะครับแต่ยังไม่เจอเลยครับผมเดี๋ยวผมก็จะถามน้องคนนี้ซะหน่อยว่าเขาเห็นพี่เคสมาแถวนี้บ้างไหมเห็นใส่เสื้อ BU นะฮะน้องครับน้องครับ เห็นพี่เคสไหมครับผม
พี่เคสเองค่ะน้องก้าว
นี่พี่เคสเองพี่เคส่เอง
ใช พี่เคสเองค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอ้ย โอ้โห นึกว่าวัยรุ่นที่ไหนนะ ก็
ไม่ใช่เล
นี่พี่เคสที่เรานัดกันไว้นะครับก็เป็นนักศึกษาอยู่ที่BU
ย
เหมือนกันนะครับผม
ค่ะ
ก็พี่เคสแนะนำหน่อยครับว่าเรียนอยู่สาขาอะไรยังไงครับผม
ค่ะพี่เคสนะคะเรียนปริญญาโทคณะ Tourism Marketing Management ค่ะ
อยู่ที่ Bournemouth นี่เป็นยังไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อย
อย่างที่วันนี้น้องก้าวคงเห็นแล้วอะทั้งทะเลเอ่ย
ครับ
Garden เอยแล้วก็บรรยากาศใน Bournemouth เนี่ยก็ค่อนข้างจะแบบว่าน่าอยู่อ่ะ
ครับ ผมเคยได้ยินว่าเหมือนที่นี่เนี่ยก็คือค่าครองชีพไม่สูงมากแล้วก็ในส่วนของพวกอาชญากรรมก็มีน้อยนะคุณภาพชีวิตดีมากอะเอาง่ายๆใช่ไหมครับจริงใช่ไหม
อือฮึ ใช่ ถ้าเทียบกับลอนดอนนะก็จะถูกกว่าแต่ว่าที่นี่มันเป็นเมืองท่องเที่ยวดังนั้นมันก็จะมีนิดหน่อยแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นแพงมากเราสามารถที่จะหาของที่มันแบบว่าถูกๆหรือว่า
อืม ครับ ครับ
affordable ได้แต่ว่าถ้าสมมติจะทำเองก็จะช่วยประหยัดได้เยอะแล้วก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตที่ขายของไทยก็เยอะแล้วก็มีร้านอาหารร้านไทยที่ขายด้วย
อืม ครับ ครับ อืมผมได้ยินว่าพี่เคสเป็น เรียกว่าเป็น Student Ambassador ด้วยถูกผมเรียกถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
อันนี้คือตำแหน่งอะไรครับได้มายังไงครับ
มหาลัยเนี่ยเขายินดีให้ก็คือเหมือนกับว่าเขาสนับสนุนให้เราทำงานพาร์ทไทม์ด้วยแล้วก็เปิดโอกาสให้เราทำงานพาร์ทไทม์
ครับ ครับ
ถ้าเป็นนักเรียนเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะทำงาน 20 ชั่วโมงใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าทำงานให้มหาลัยเนี่ยเขาจะให้
ครับ
15 ชั่วโมงต่อสัปดาห์
ครับ
แต่ทีนี้ตำแหน่งเนี้ยมันชื่อหรูมากอะ
ใช่
ตอนแรกพี่ไม่คิดจะสมัครแต่ว่า
เหมือน Brand Ambassador อะไรอย่างงี้เออเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ย
อ๋อถูกต้อง คือแบบ เราก็คิดว่าเราจะสมัครดีไหมเนี่ยแต่มีคนมาชวนทีนี้พอไปลองสมัครดูแล้วก็ได้ลองทำงานดูก็สนุกนะเพราะว่ามันเป็นการที่เราแนะนำมหาลัยแล้วก็คือพูดง่ายๆก็เหมือนกับแนะนำเพื่อนอะในการที่จะมาเรียนไอ้ที่
ครับ ครับ
Bournemouth อย่างเงี้ยแล้วก็มันก็ทำให้เรามีประสบการณ์อย่างหนึ่ง
ครับ ครับ
คนที่มาทำงานก็รู้จักมีเพื่อนมากขึ้น
ครับ
นะรู้จักกับ staff ในมหาลัยแล้วก็มีโอกาสที่จะแบบเหมือนกับพูดง่ายๆ
ครับ
improve CV ของเราอะว่าเรามีประสบการณ์ในการทำงานกับมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งที่ช่วยได้
ครับผม อืม ขอถามนิดหนึ่งผมว่าหลายๆคนน่าจะ อาจจะคิดอยู่ในใจว่าจริงๆฉันอยากมาเรียนต่อแต่ว่าแบบเฮ้ยเป็นฉันเป็นผู้ใหญ่แล้วอะ
อืม อือฮึอืม
ฉันกลัวว่าแบบเออมันจะเขินหรือเปล่าจะมีแบบคนแบบฉันมาเรียนบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้พี่เคสขอให้ลองเชิญชวนผ่านมุมของตัวเองหน่อยครับว่า
อือฮึ อือฮึ
มันเป็นยังไงครับการที่มาเรียนที่นี่
ค่ะ ก็ในมุมมองของ mature student อะนะคะก็คือจริงๆหลายคนเนี่ยอาจจะมีภาระติดตัวอะไรเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม อาใช่
สำหรับพี่ที่เป็นคนโสดการตัดสินใจง่าย
ครับ
แต่ว่ามันก็จะช่วยในการที่เหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะมี career change อันนี้ก็เป็นโอกาสที่เราเริ่มต้นแล้วก็ที่นี่เขาก็สนับสนุนในการให้คนทุกรุ่นได้เรียน
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าสำหรับคนที่มีครอบครัวนะคะก็คือจริงๆแล้วก็ยังอยากสนับสนุนให้มานะเพราะว่าเขาก็จะมีเหมือนกับว่าเป็นโปรแกรมลักษณะว่าถ้าสมมติ
ครับ
คุณภรรยาเรียนใช่ไหมคะ
ครับ
คุณสามีสามารถติดตามมาได้แล้วก็ทำงานได้ full time
ครับอ๋อ
แล้วถ้ามีลูกเล็กๆเนี่ยที่ Bournemouth University เนี่ยเขาก็จะมี day care ให้ดังนั้นเนี่ยก็คือว่าคุณภรรยาไปเรียน ให้ลูกๆได้มี day care มีกิจกรรมทำคุณสามีก็ทำงาน
คือเขา
full time
มีคนเลี้ยงให้เลยเหรอครับผม
มีคนเลี้ยงให้เลยค่ะแล้วก็
ในระหว่างวันที่เราเรียน
ใช่เหมือนเนอร์เซอรี่บ้านเราเลย
อ๋อ อ้อๆๆถ้าเกิดว่าสนใจที่จะมาเรียนที่ Bournemouth เนี่ยนะครับผมก็ สามารถที่จะติดต่อได้นะครับผมแล้วก็ลองหาข้อมูลได้หรือง่ายที่สุดเนี่ยก็คือติดต่อ siuk ได้เลยนะใช่ไหมครับผมก็เช่นเดียวกับพี่เคสเลยนะครับผมสามารถที่จะ
ถูกต้องค่ะ
ให้พี่ๆเขาช่วยให้คำปรึกษานะครับให้ข้อมูลแล้วก็สมัครให้ด้วยนะครับผมที่สำคัญเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นฟรีนะครับผมน่ารักมากๆเลย siuk นี่ทำไมเขาเป็นคนดีขนาดนี้ครับเนี่ย ก็พาผมมาเที่ยวด้วย <laughs> ไม่ใช่มาทำงานนะครับพูดหลุดปากไปบอกว่าพามาเที่ยวแต่ก็
ใช่ แหม แต่ก็ถือว่าได้มาเที่ยวด้วยนะเรียนที่นี่อ่ะใช่ไหมคะอืม
ใช่จริงๆ จริงๆแล้วเนี่ยคือสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ย
สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ย
อืม
คือไม่ใช่
อืม
<laughs> จะไม่เรียกว่าสถานที่ท่องเที่ยวจริงๆ Bournemouth เนี่ยคือถ้าเกิดว่ามาเรียนเนี่ยก็คือเหมือนมา holiday ตลอดเวลาเลยเหมือนมาเที่ยวไปด้วยเลยนี่ก็ขอบคุณพี่เคสมากๆนะครับที่
ถูก ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
แชร์ประสบการณ์นะครับผมแล้วก็ขอบคุณน้องนัทนะครับกับพี่นุ๊กด้วยนะครับผมที่สัมภาษณ์ไป2คนก่อนหน้านี้แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ก็จะลากันไปเลยครับผมที่ Bournemouth นะครับผมกับพี่เคสนะครับก็ฝากติดตามนะครับผม UKUnistory by siuk นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากที่จะเห็นคลิปใหม่ก่อนใครนะครับผมก็กด See First ด้วยนะจ๊ะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปก่อนนะครับผมกับพี่เคสสวัสดีครับซึ่งเขาได้รับการยอมรับจาก
สวัสดีค่ะ
The United Nations World Environment System Community
แบบเหมือนส่วนใหญ่ที่นี่ เขา
Banana Boat มีไหม
ไม่มีอะยังไม่เคยเห็นเลย
เรือกล้วยไม่มีนะ
ไม่มีอะไม่มีแต่อยากให้มีเหมือนกันนะ
อ๋อ <laughs> เอาเราก็เรียนจบแล้วก็ทำงานเลยเราเป็นสาย
ใช่
marketing อยู่แล้วเราต้องดูว่าแบบเอ้ยคนที่นี่เขาขาดอะไรฮะ
ใช่ น่าสนใจนะครับ
<laughs> เปิด banana boat ที่ Bournemouth